สวัสดีค่ะ ปาริชาตินะคะ ปาริชาติจากช่องสาวไทยในนอร์เวย์นะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องการทะเลาะวิวาทกับเพื่อนคนไทยในต่างแดนนะ ถามว่าเอ่อ เรามีไหมโอ้โห มีสิ เราต้องมีแน่นอนแหละ การทะเลาะวิวาทกับคนไทยในต่างแดนเนี่ย เราจะไม่มีได้ยังไงนะคะ มีแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เราจะแยก การพูดคุยวันนี้เป็นสองเป็นเป็นเป็นเพื่อนสองกลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มแรกหรือคนแรกเนี่ยก็คือเราไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่ ไม่ได้มีเรื่องสนิทกันเลย แต่ว่าก็เจอกันก็ทักกันบางครั้งบางคราวนะคะ แต่บางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ความคิดเห็นของเขากับเรามันไม่ตรงกัน หรืออาจจะเข้าใจผิดกัน จริงๆแล้วเขาอาจจะเป็นคนดีก็ได้นะคะ แต่เราไม่ได้ไปคลุกคลีกับเขาสนิทสนมไปกินข้าวกับเขาทุกวันไปเก็บเห็ดยิงนกตกปลาอะไรอย่างนี้เราไม่ได้ไปเราไม่ได้ไปทำกับเขาขนาดนั้น เราก็ไม่รู้นิสัยเขาว่าเขาเป็นคนยังไง เขาก็ไม่รู้นิสัยเราว่าเราเป็นคนยังไง มันก็เลยเกิดอาการทะเลาะวิวาทกันขึ้นมา ทีนี้มันก็ทะเลาะวิวาทกันถึงขนาดที่ว่าด่ากันเถียงกัน แล้วก็ต้องมีคนมาไกล่เกลี่ยทำให้ครอบครัวของแฟนเราเนี่ยไม่สบายใจ เนื่องจากมา เนื่องจากเราไปทะเลาะวิวาทกับคนอื่น แล้วก็คนนั้นเขาก็มีผัวผัวเขาก็เป็นเพื่อนของแฟนเราด้วยนะคะ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องยุ่งอีลุงตุงนาง หลังจากที่เราได้ทะเลาะวิวาทแล้วเนี่ย ผลเสียของการที่เราทะเลาะวิวาทมันไม่ได้อยู่ที่เขาคนเดียว มันอยู่ที่เราด้วยนะคะ คนอื่นเขาก็มองว่าอะไร เธอมาอยู่ประเทศนอร์เวย์มาทำมาหากินแล้วเธอยังมาทะเลาะกันอีก คนต่างประเทศหรือว่าคนประเทศนอร์เวย์เขาก็มองว่าเราเป็นงั้น แต่ถามว่าคนนอร์เวย์เขาทะเลาะกันเองไหมก็มี แต่เขาก็ไม่ได้ทะเลาะกันแบบรุนแรงกันถึงขนาดที่ว่า ตายไม่เผาผีหรืออะไรอย่างนั้นนะคะ คนนอร์เวย์เขาทะเลาะกันเนี่ยเขาก็ยังทำงานด้วยกันได้ เขาก็ยังพูดคุยด้วยกันได้ เขาก็ยังเจอเจอกันได้นะคะ เป็นบางครั้งบางคราว แต่ไม่เหมือนคนไทย ถ้าเราทะเลาะกันแล้วเราก็ไม่อยากยุ่ง ไม่อยากคุย ไม่อยากไปมาหาสู่ใช่ไหมคะ ทีนี้หลังจากเกิดเรื่องขึ้นเนี่ย มันทำให้ แฟนเราเนี่ยเขาก็ไม่สบายใจ ครอบครัวเราเขาก็ไม่สบายใจ ทีนี้คนที่เขามาไกล่เกลี่ยเนี่ยเขาก็ได้พูดกับเราหลังจากที่การไกล่เกลี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็ได้บอกกับเราว่าเธอจะไปเอาอะไรกันนักกันหนากับโลกโซเชียลนะคะ การที่ เอ่อเราเป็นคนหนึ่งคน ไม่มีใครสามารถที่จะรักเราได้ทุกคน เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเขาไม่ชอบเรา เรากระพริบตามันก็ผิดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันไม่อยากให้เธอน่ะเอาใจใส่กับโลกโซเชียลแล้วไปดูคนที่เขาไม่ได้ชอบเธอ เขาไม่ได้รักเธอ เขาก็จะว่าเธออยู่ดี เพราะฉะนั้นทางที่ดีคืออย่าเอาหัวสมองไปใส่กับโลกโซเชียลเยอะ ให้เราพยายามออกมาข้างนอกบ้าง ให้เธอพยายามไปเดินป่าเดินภูเขา ให้เธอพยายามที่จะไม่ติดอะไรกับโทรศัพท์ เพราะบางทีเนี่ยการที่เราเสพสิ่งที่ไม่ดีเข้าไปในหัวมากๆ มันทำให้เราป่วยไม่สบาย หรืออาจจะมีเรื่องให้ทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างที่เราเป็น เขาแนะนำให้เราเนี่ย วางโทรศัพท์ลงบ้างแล้วก็ออกไปเดินป่าหรือไปเดินภูเขาหรือออกห่างจากสิ่งนั้นสิ่งที่ทำให้เราไม่สบายใจนะคะอันนี้คือการที่เราได้เรียนรู้จากการที่เราทะเลาะกับเพื่อนกลุ่มนั้นนะคะถามว่าเราเสียใจไหมเราไม่เสียใจนะคะมันคืออีกช่วงเวลาหนึ่งที่เราเราได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยการทะเลาะวิวาทกันเนี่ยถ้าเกิดมันเกิดขึ้นอีกเราจะมีวิธีแก้ไขปัญหากับเพื่อนยังไงเพื่อที่จะเราจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันอีกนะคะอันนี้ก็คือเพื่อนกลุ่มที่เราเอ่อไม่ได้กินนอนไม่ได้ไปปาร์ตี้ด้วยกันคือแค่เอ่ออยู่ในหมู่บ้านเดียวกันและเราก็เจอเจอกันเป็นบางครั้งบางคราวนะคะ ทีนี้เราจะมาพูดถึงเพื่อนกลุ่มที่สองหรือเพื่อนประเภทที่สอง คือเราสนิทกันไปเที่ยวด้วยกันไปเดินป่าไปเดินภูเขาด้วยกันก็ก็คุยกันบ่อยครั้งนะคะ จนกระทั่งความสนิทสนมเนี่ย มันอาจจะเกินเลยไปนะคะ มันทำให้มาเกิดการไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะทำอะไรก็ไม่ให้เกียรติกันเลยไม่ให้ไม่ไว้หน้ากันเลยนะคะก็คือสนิทกันมากเกินไปจนกระทั่งก็คือมันมันล้ำเส้นมันเกินเส้นมันเกินอ่ามันเกินจุดที่เราที่ที่ที่เราจะรับได้นะคะเราเราเอาอย่างนี้ดีกว่าเราจะไม่เรียกว่าเขาทำผิดหรือเขาทำถูกก็คือมันล้ำเส้นมันเกินเส้นจนถึงจุดที่เราบอกว่าเราพอ เราไม่ไปต่อเราพอแค่นี้ เราก็ใช้วิธีคุยกันตรงๆเลยนะคะเราก็บอกเขาเลยว่าเรา เอ่อจะยุติความสัมพันธ์จากการสนิทกันนะคะ ทำไมเราถึงพูดอย่างนั้นทำไมเราถึงอยากจะพูดอย่างนั้น เพราะว่าเราเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือเป็นเพื่อนหรือเป็นพี่เป็นน้องอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราอยู่ในจุดที่เราลำบากใจเราไม่สบายใจเราจะพูดตรงๆเมื่อเราพูดตรงๆแล้วปัญหามันจะจบปัญหามันจะไม่เกิดขึ้นมาอีกเลยแล้วทั้งฝั่งเราและฝั่งเขาก็จะรู้สึกสบายใจ เขาก็จะได้ไปพบไปเจอเพื่อนที่ support เขาที่เอ่อเห็นพ้องต้องกันไปกับเขาเพราะว่าคนเหล่านั้นที่เขาอยู่ข้างๆเขาอาจจะคิดว่าไอ้เรื่องที่เราไอ้เรื่องที่เราคิดเนี่ย มันอาจจะไม่ได้หนักหนาสาหัสเพราะว่าคนเราเนี่ยเติบโตมาจากครอบครัวที่แตกต่างกันความคิดมันก็แตกต่างกันเราก็ต้องเปิดโอกาสให้เขาไปพบเพื่อนกลุ่มใหม่ที่ support เขาที่ปลอบประโลมเขาที่ช่วยให้เขาสบายใจที่ช่วยให้เขามีความสุขเพราะว่าคนฝั่งนั้นหรือคนกลุ่มนั้นเขาอาจจะไม่ได้คิดเหมือนเราแต่เรามันคิดไปอย่างอื่น เขาไม่ได้เป็นคนผิดหรือว่าเขาไม่ได้เป็นคนไม่ดีเพียงแต่เขาคิดความคิดของเขากับความคิดของเราไม่เหมือนกัน เราก็เลยตัดสินใจบอกเขาเขาก็ไปอยู่ในจุด ที่คิดว่าใช่สำหรับเขาแล้วตัวเขาเองก็มีความสุขตรงจุดจุดนั้นเพราะว่าไม่มีใครมา มองเขาว่าอุ๊ยอันนั้นก็ไม่ดีอันนั้นก็ไม่งามไม่มีใครมองเขาอย่างนั้นเขาก็มีความสุขที่เขาตั้งอยู่ตรงนั้นนะคะส่วนตัวเราเราก็มีความสุขค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่ต้องเอ่อมีความรู้สึกว่าเออเรา เราไม่โอเคสำหรับตรงจุดนั้น เราก็มาอยู่ตรงจุดนี้ตรงจุดที่เราคิดว่าเรามีความสุขไม่ต้องมีอะไรที่มาทำให้เรามีความรู้สึกแย่นะคะเราก็ ทำในสิ่งที่เราอยากทำทำในสิ่งที่เราควรทำนะคะทำทำในสิ่งที่เราควรเป็นเพราะฉะนั้นเราไม่เคยมีปัญหานะคะหลังจากที่เรามีปัญหาครั้งแรกมาแล้วเราได้เรียนรู้แล้วครั้งที่สองนี่คือไม่มีการทะเลาะเลยเราจบกันด้วยดีเราต่างคนต่างไปใช้ชีวิต ของตัวเองทำในสิ่งที่ตัวเองรักทำในสิ่งที่ตัวเองชอบทำในสิ่งที่ตัวเองมีความสุขและเราจะไม่พูดเลยว่าสิ่งสิ่งนั้นที่เราไม่ชอบมันคือสิ่งที่ไม่ดีมันคือสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วคนคนนั้นเขาไม่ดีคนคนนั้นเขาไม่งามมันไม่ใช่อย่างนั้นเพียงแต่ว่าความคิดของเราเนี่ยมันไม่ตรงกันเนื่องจากเราถูกเลี้ยงดูมาจากครอบครัวที่แตกต่างกันความรู้สึกนึกคิดในหัวสมองเรามันจึงเอ่อไม่ตรงกันเราก็แยกย้ายออกจากกันด้วยดีนะคะอันนี้ก็เป็นเพื่อนเอ่อกลุ่มที่สองนะคะ เราก็จะมาเล่าถึงความรู้สึกของเราเองนะเป็นความรู้สึกของเราส่วนตัวของเรานะ ก็คือเราเอ่ออยู่กับแฟนเราคนนี้มาทั้งหมดเก้าปีนะคะ ทำไมเราถึงชอบอยู่แต่กับแฟนเราเพราะแฟนเราเนี่ยเขาเป็นคนที่ตอบโจทย์ทุกอย่างเขาพาไปเดินป่าเดินภูเขาไปเที่ยวทำกิจกรรมมากมายแล้วทำให้ชีวิตเราเนี่ยมันได้ออกไปเรียนรู้ได้ไปทำสิ่งใหม่ๆอย่างเช่นไปปีนเขาเดินภูเขา zipline กระโดดร่มนะคะ แล้วก็ มีกิจกรรมอย่างอื่นไปดูสถานที่เก่าๆไปท่องเที่ยวนะคะเราก็ได้มีความรู้สึกว่าเราเน่ะเปิดโลกกว้างเราไม่ได้อยู่กับที่ที่ที่มันเดิมๆที่ที่ทำให้เรารู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็ง แล้วเราอยู่ใกล้แฟนเราเนี่ยเรามีความรู้สึกว่ามันอบอุ่นมันปลอดภัยถึงบางครั้งเราจะทะเลาะกันง่องๆแง่งๆบ้างเดี๋ยวเราก็ดีกันนะคะเราเราเรามีความรู้สึกว่าเขาคือคนที่หวังดีกับเราและทำให้เรารู้สึกอุ่นใจเวลาเราไปไหนมาไหนกับเขานี่เราไม่ต้องกลัวเลยเออจะมาทะเลาะกันอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นนะคะเราถึงได้คิดว่า เราเลือกที่จะอยู่กับแฟนเราอยู่กับครอบครัวเราแล้วบางครั้งบางคราวเนี่ยแฟนเราเนี่ยเขามีหน้าที่ดูแลพ่อกับแม่ของเขาเพราะว่าเขาเป็นลูกที่อยู่ใกล้นะคะเราก็ไปช่วยเอ่อไปช่วยแฟนเราบ้างบางครั้งบางคราวถ้ามีอะไรต้องไปช่วยแม่เขาหรือว่าเอ่อไปนั่งคุยกับแม่บ้างอะไรบ้างนะคะการที่เราได้คุยกับพ่อกับแม่แฟนเราเนี่ยเราก็ถือว่าเรามีบุญนะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคนที่เขาอายุมากกว่าเราเนี่ยเขาจะมีวิธีการใช้ชีวิตแล้วก็มีวิธีการสั่งสอนเราในแบบของเขาในแบบโบราณนะคะซึ่งมันทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันอบอุ่นแล้วมันก็ ทำให้เรารู้สึกว่าเออนี่แหละมันคือชีวิตชีวิตมันก็มีเท่านี้ชีวิตมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ พ่อกับแม่ของแฟนเราเนี่ยจะพูดกันพูดกับเราเสมอเลยเขาจะพูดกับเขาเขาจะพูดกับเราเสมอว่าความสุขของของเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่าเขามีเงินเยอะแต่มันอยู่กับที่ว่าเขาได้อยู่กับ พ่อเขาได้อยู่กับพ่อปู่ซึ่งดูแลเขาชั่วชีวิตแล้วก็รักเขาคนเดียว ทีนี้ตอนสุดท้ายนะคะเรามีเอ่อเรื่องของความเป็นเพื่อนนี่แหละมาเล่าให้ทุกๆคนได้ฟังมันเป็นประสบการณ์ของเราโดยตรงเลย ก็คือเป็นเพื่อน อ่าผู้ชายคนเนี้ยเป็นคนนอร์เวย์เป็นเพื่อนกับแฟนเรา และเราก็มีเพื่อน ที่สนิทกันเป็นผู้หญิง แล้วเพื่อนเอ่อแฟนเรากับเพื่อนของเราเขาไปคบกัน นะคะ งงไหมเพื่อนแฟนเรากับเพื่อนเราเนี่ยเขาก็ไปคบกัน เราก็ไม่ได้ไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของเขาอันนั้นก็มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเราไม่ยุ่งเราไม่เกี่ยวนะคะ ก็ไปคบกันอีท่าไหนวังเวยเราก็ไม่รู้ได้นะคะ พอมาวันหนึ่งผู้หญิงบอกเลิก ผู้หญิงเขาบอกเลิกนะคะเราก็ไม่รู้ว่าอะไรเราก็ไม่ได้ถามไถ่อะไรท่วนถี่นะคะก็คือถ้าเกิดมีเพื่อนเราบอกว่าเลิกก็คือเลิกเขาอาจจะไม่มีความสุขเขาถึงเลิกไปและอีกอย่างหนึ่งการที่คนเราสองเอ่อระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงคบกันเราก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกคนเข้าใจไหมคะ <laughs> เราไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรกับเขาเลยถึงจะเป็นเพื่อนกันก็จริงเขาคบกันมันก็เรื่องของเขามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราถ้าผู้หญิงบอกเลิก มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนที่เขาไปคบกันแล้วเขาแยกออกจากกันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราอันนี้คือความคิดของเรานะ ซึ่งเราก็เป็นคนไทยเราคิดอย่างนี้ ทีนี้พอฝ่ายหญิงบอกเลิก เอาแล้ว ผู้ชายเพื่อนของแฟนเรามาด่าเรามายืนด่าเราคำหยาบมากคำหยาบคายมากนะคะ บางครั้งเราก็โต้ตอบกลับไปบ้างแล้วเราก็บอกแฟนเราว่าเพื่อนของเธอเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือความไม่ดีมันมาอยู่ที่เรา แล้วแฟนเราเนี่ยเขาก็เข้าใจว่ามันไม่ใช่ความผิดของเรามันไม่ใช่ความผิดอะไรของเราเลยแฟนเราก็พยายามอธิบายเพื่อนให้เขาฟัง เขาไม่ฟังเลยนะคะ เขาเลิกคบแฟนเราไปเลยเขาโกรธแฟนเราไปสามปี โดยที่ว่าสาเหตุเพราะผู้หญิงคนนั้นที่เป็นเพื่อนเราบอกเลิกเขาโกรธแฟนเราไปสามปี แล้วมีวันหนึ่ง พี่ชายของแฟนเราเนี่ยเขาเป็นหนุ่มโสดใช่ไหมคะอย่างอย่างแฟนเราเนี่ยเขามีเราเขาก็ไม่ได้จะแคร์ใครเท่าไหร่เพราะว่าเขามีเมียแต่อย่างพี่ชายแฟนเราเนี่ยบางครั้งเราเดินทางไปไหนกับ กับแฟนเราเขาก็อยู่คนเดียวเขาก็เหงานะคะ ก็เลยเกิดอาการว่าโทรศัพท์ไปหาเพื่อนคนนั้นที่โกรธไป เพื่อนคนนั้นเขาก็รับโทรศัพท์ พี่ชายแฟนเราเนี่ยเขาก็เลยถามว่า เ, เธออยู่บ้านไหมเขาก็บอกว่าอยู่ อพอบอกว่าอยู่แล้วทีนี้แฟนพี่ชายแฟนเราบอกจะไปหา พอพี่ชายแฟนเราไปถึงหน้าประตู ประตูล็อก แล้วก็ถือถุงขนมไปด้วยนะคะท่านผู้ชมถือถุงขนมอ่ะไปซื้อขนมมาไปซื้อช็อกโกแลตมาจะไปดื่มกาแฟจะไปคุยกับเพื่อนถือถุงช็อกโกแลตไปยืนอยู่หน้าบ้านเขาสรุปประตูล็อกค่ะ เขาก็เลยเอ่อเขียน message มาหาน้องชาย เอ่อว่าไปหาเพื่อนเพื่อนล็อกประตู พอโทรไปหาเพื่อนเพื่อนตอบกลับมาว่าเอ่อไปดูบอลบ้านคนอื่นไม่อยู่หรอกก็เลยต้องถือถุงขนม กลับบ้านนะคะเพื่อนคนนั้น และเราก็เลยบอกว่าเธอเขาไม่อยากจะเป็นเพื่อนกับเธออ่ะเธอจะไปคุยอะไรกับเขานักหนามันไม่ได้เป็นความผิดอะไรของเธอเลยที่ผู้หญิงคนนั้นเขาบอกเลิกไปเขาจะมาโกรธเธอมันก็ไม่ถูกต้องทำไมเขาเป็นคนอย่างนี้เราก็ว่าไปอย่างนั้นเนาะแต่เราก็เราก็ไม่อยากจะว่ามากเพราะว่าเขาเพื่อนกันนะคะเราก็ไม่อยากจะไปก้าวก่ายตรงนั้นเยอะนะคะ แล้วพอหลังๆมาหลังจากนั้นหลังจากสามปีนั้นนะคะ เขาก็ไปมาหาสู่แฟนเรา แล้วเอ่อ พอไปพอไปมาหาสู่แฟนเราทีนี้พอดื่มกินเหล้าเมากันแล้วเขาก็จะว่าเรา ว่าเราเป็นผู้หญิงที่ไม่ดี ว่าเราเป็นผู้หญิงที่ไม่น่าคบ ทีนี้แฟนเรากับพี่ชายแฟนเราอ่ะเขาก็เลยว่าไปนะคะเขาบอกว่าไปชาติเขาไม่ได้ทำอะไรผิด การที่พวกเธอไปคบกันหรือพวกเธอเลิกกันมันก็เรื่องของพวกเธอเธอจะมาเอาปริชาติไปเกี่ยวข้องอ่ะเขาไม่ได้มีส่วนรู้เห็นอะไรตรงนั้นถ้าเธอจะมาว่าเมียฉันหรือเธอจะมาว่าเอ่อน้องเมียฉันเนี่ยฉันคิดว่าเราคงต้องเลิกคบกันเราก็คงคุยกันไม่ไม่รู้เรื่องคุยกันไม่ได้นะคะแต่เราไม่ได้รู้นะคะว่าเขาเลิกคบกันไปหรือเปล่าเพราะว่าวันนั้นที่ทะเลาะกันเนี่ยก็คืออยู่ในบ้านของเรานี่เองนะคะ เขาก็เออเราก็ไม่เข้าใจนะคะว่าถ้าเขาเออไม่รู้จักแยกแยะอะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องมาคบกันนะคะเพราะว่าเออเราคิดว่ามันไม่มีเหตุผลเลยเพื่อนของเขาคนนี้นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าของเราเล็กๆน้อยๆนะคะว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะดีไปเสียหมดแต่บางคนเนี่ยอย่างคนเราเราที่เราเล่าเนี่ยคือเขาไม่รู้เรื่องเลยเขาไม่ คือเขาไม่รู้เรื่องเลยทีนี้ เราก็เลยตัดสินใจถามแฟนเราว่าเอ้าเพื่อนของเธอคนนี้เขาเป็นคนดีไหม แฟนเราเขาก็บอกว่าไปชาติ ฉันเองอะฉันเป็นผู้ชายระหว่างความเป็นเพื่อนผู้ชายกับผู้ชายเนี่ย ก็คือเขาเป็นคนดี แต่ฉันจะไปบอกในลักษณะที่ว่าไปเป็นผัวใครไปเป็นแฟนใครแล้วเขาดีไหมอันเนี้ยมันไม่ใช่หน้าที่ฉันจะตอบหน้าที่จะตอบก็คือผู้หญิงนั่นแหละผู้หญิงเขาจะตอบได้ว่าผู้ชายคนเนี้ยก็คือเขาจะไปต่อหรือพอสำนี้ ก็มันแล้วแต่เขาไม่ได้มีใครมาเกี่ยวข้องทั้งนั้นแต่ถ้าจะให้ถามว่าเขาเป็นคนดีไหมในในลักษณะเพื่อนเขาดีเขาไม่เห็นแก่ตัว แล้วไปไหนมาไหนเขาก็จ่ายเขาก็หารตลอดไม่เคยติดสมมุติว่าจะต้องหารค่าโรงแรมกันอย่างเงี้ยเขาก็จ่ายเลยเขาก็ไม่เคยติดไม่เคยติดไม่เคยค้างถ้าสมมุติว่ากินอาหารด้วยกันจะต้องจ่ายหารกันสามคนเท่าไหร่เขาก็ไม่เคยติดเลยนะคะถ้าเกิดว่าเขาจะจะลืมหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ลืมด้วยเขาจำได้ใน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 วินาทีนั้นเลยเขาก็จ่ายเลยไม่มีปัญหาเรื่องเงินไม่มีอะไรเลย แต่ทีนี้แฟนเราเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟัง ผู้ชายคนนี้เขาอายุเยอะแล้วนะคะเขาอายุประมาณเอ่อห้าสิบกว่าแล้ว แล้วเขาไม่เคยมีเมีย ไม่เคยมีเมียไม่เคยมีครอบครัวเลยและเขาเป็นลูกผู้ชายคนเดียวในตระกูลเพราะฉะนั้นสมบัติที่เขาจะได้ได้จากพ่อได้จากลุงได้จากป้าได้จากน้า นะคะก็คือเขาเป็นคนเป็นลูกคนเดียวของตระกูลนี้เลยนะคะ แล้วเขาเป็นโรคอยู่อย่างหนึ่งคือเขาเรียกว่าโรคแพนิคเราไม่รู้นะว่าโรคแพนิคมันคืออะไรคือเขากลัวการที่จะมามีคนอยู่ในบ้านเขา เราไม่รู้ว่าโรคแพนิคคืออะไรแต่แฟนเราอธิบายว่าเขากลัวการเปลี่ยนแปลงของชีวิต การที่เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วเอาผู้หญิงเข้ามาไว้ในบ้านเนี่ยก็คือมันทำให้เขารู้สึกว่าหวาดกลัวหวาดระแวงไปหมด นะคะคือคือหมายถึงว่าไปไปอะไรข้างนอกได้แต่ถ้าจะให้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านเนี่ยก็คือมันเป็นไปไม่ได้แล้วเขาไม่คิดว่าเพื่อนเขาคนนี้จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะว่าเขาเป็นโรคแพนิคนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่านะคะระหว่างเพื่อนนะคะในประสบการณ์ชีวิตเราที่เราใช้ชีวิตอยู่ในนอร์เวย์และเราคิดว่าการที่เราตัดสินใจทำแบบนี้หลังจากที่เราได้เคยผิดพลาดมีการทะเลาะวิวาทกันมาอย่างหนักแล้วการตัดสินใจของเราแบบนี้มันคือวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุดทำให้ทั้งทั้งทั้งสองฝ่าย ได้ไปทำอะไรที่ชอบได้ไปทำอะไรที่รักแล้วก็เราก็มีความสุขกันทั้งสองฝ่ายโดยที่ไม่มีการทะเลาะวิวาทกันเลยนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าของเราเล็กๆน้อยๆนะคะเราก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วเราก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะคะที่มากด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้เรานะคะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ